ที่แชงกรีล่าฮะ คนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย น้ำแรงมากฮะ แรงน่ากลัวมากครับ ลึกมากนะครับเนี่ย ที่มาหุบเขาเสือกระโจนก็เพราะว่านายพราน ออกล่าเสือนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินลงไปเที่ยวชมต่อครับ ใครจะถ่ายรูปเสือนี่ฮะ มุมนี้ก็สวยฮะเนี่ย นี่ครับจุดที่เสือกระโจนมาพักแล้วก็กระโจนต่อฮะ ลุงแดงสวัสดีครับ วันนี้ลุงแดงพามาเที่ยวช่องแคบเสือกระโจนฮะอยู่ที่แชงกรีล่าฮะ ที่ประเทศจีนฮะ ที่แชงกรีล่าฮะ มาดูทิวทัศน์ตรงนี้กัน ด้านขวามือนี่จะเป็น ภูเขาหิมะ ซาปานะฮะ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นภูเขาหิมะมังกรหยกฮะ ฝั่งลี่เจียง ครับ ทิวทัศน์สวยมากฮะ แถวนี้จะเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำแยงซีเคียงนะฮะ ที่เราขับผ่านมาไม่กี่กิโลจะมี ไปทางสามแยกแม่น้ำที่มาจาก ภูเขาช่องแคบนะครับ เนี่ย น้ำเชี่ยวแรงมากเลยครับเนี่ย น้ำเชี่ยวแรงมากเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อข้างล่างฮะ ไปกันครับ เรามาเดินตรงที่นักท่องเที่ยวเขา เที่ยวชมกันครับ คนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ครับตอนนี้เราก็ลงมาแล้วฮะลงมาข้างล่าง ตรงที่ทางช่องแคบ หุบเขาเสือกระโจนแล้วนะครับ แต่ตอนนี้คนเยอะมากเลยฮะเนี่ย ครับตอนนี้เราลงมาถึงช่องแคบข้างล่างฮะ น้ำแรงมากฮะ ได้ยินเสียงไหมครับ แรงน่ากลัวมากครับ ลึกมากนะครับเนี่ย เพราะจากที่ไกด์นำทางเขาบอกว่าความสูงประมาณ 3,000 เมตรกว่าจากไกลด้านบน ยอดเขาฮะตรงนี้ฮะ ลงตามแนวช่องแคบครับ 3,000 กว่า เนี่ยน้ำน่าจะลึกประมาณ 2,000 เมตรกว่าฮะเนี่ย เนี่ย ภูเขารอบข้างครับ นี่ครับ จุดที่เสือกระโจนครับ หุบเขาเสือกระโจน ที่มาหุบเขาเสือกระโจนก็เพราะว่านายพราน ออกล่าเสือนะฮะ ทีนี้เสือเขาก็หนีมา จนมาถึงช่องเขาเนี่ย มันยาวมันข้ามไม่ได้ เสือก็เลยตัดสินใจ โดดลง ตรงหินเนี่ย หินตรงกลางนะครับนั่น โดดลงแล้วก็ต่อกระโดดอีกทีมาขึ้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฮะ จะ มาจากฝั่งไหนก็ไม่รู้ฮะน่าจะคาดเดาเอา ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นหุบเขาหิมะ มังกรหยกฮะลี่เจียงยูนานฮะ ประเทศจีนนะครับ ส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นหุบเขาหิมะซาปาฮะ พอเสือกระโจนผ่านไปได้ก็นายพรานก็ไม่สามารถตามล่าได้ฮะ เสือก็เลยรอดไป ก็เลยเป็นตำนานของ หุบเขาเสือกระโจนฮะ น้ำแรงมากฮะตรงนี้ สวย แฝงด้วยความอันตรายครับ สวยงามครับ น้ำเชี่ยวไหลแรงครับเนี่ย เห็นแต่ฟองน้ำนะครับ น้ำใสๆไม่ได้เห็นฮะ ครับถ้ามองลงไปตาม สายแม่น้ำมาจากฝั่งขวาก็จะเป็น ภูเขาหิมะมังกรหยกด้านซ้ายก็เป็นภูเขาหิมะซาปา ฝั่งแชงกลีล่า ฝั่งขวามังกรหยกนี้ก็จะเป็นฝั่งไอ้ที่เจียงนะ ยูนนานฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปดู ไอ้ จุดอื่นแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปเที่ยวชมต่อครับ นี่ครับ ถ้าใครจะถ่ายรูปเสือนี่ฮะ ภูเขาเสือกระโจนครับ นี่ทิวทัศน์งดงามมากครับเนี่ย เสือฮะ น้ำแรงครับ นี่ก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นครับถ้าใครไม่อยากขึ้นบันไดเลื่อนฮะ ถ้าบันไดเลื่อนก็คนละ70 หยวน ฮะ สวยงามครับ โอเคครับ ไปชมต่อในจุดถัดไป ครับยังดื่มด่ำกับความสุข ของการรับชม ภูเขาเสือกระโจนฮะเนี่ย งามมากครับ นี่ครับ เขาหิมะ มังกรหยก ส่วนนี้ก็เขาหิมะซาปาฮะ แชงกรีล่าฮะ ฝั่งซ้ายก็เป็นของฝั่งลี่เจียงฮะ สวยสดงดงามฮะ มุมนี้ก็สวยฮะเนี่ย สวยงามมากฮะ ดูน้ำกระจายครับ สวยงามครับสะพาน นี่ครับ นี่ครับจุดที่เสือกระโจนมาพักแล้วก็กระโจนต่อฮะ โอเคครับ ลุงแดงขอจบ คลิป เที่ยว หุบเขาเสือกระโจนเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ